สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีมีข่าวคราวจากญี่ปุ่นนะครับ โดยมิสเตอร์ซิเนยาสุนะครับมิยาโมโตะประธาน เจ เอฟ เอ หรือสมาคมฟุตบอลแห่งญี่ปุ่นนะครับ ก็เปิดเผยว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง อี เอ เอฟ นะครับ หรือสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันออก และ เอ เอฟ เอฟ นะครับ ก็คือบ้านเราเนี่ยแหละครับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีการประชุมกันณกรุงโตเกียว โดยมีการบรรลุข้อตกลงร่วมกันนะครับ ระหว่าง อี เอ เอฟ และก็ เอ เอฟ เอฟ นะครับ โดยมีญี่ปุ่นเป็นผู้ที่เสนอโครงการนี้เข้าไปครับ คือ การร่วมมือกันนะครับในการ เสนอนะครับตัวเป็นเจ้าภาพในการจัด ฟุตบอลโลกนะครับ ร่วมกันระหว่างเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยนะครับ ญี่ปุ่นเองเนี่ย ก็ กำหนดนะครับว่า จะร่วมมือกันหลายชาตินะ โดยมีชาติที่จะเป็น เจ้าภาพร่วมกันก็คือญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และออสเตรเลียนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป็นข่าวที่ ที่สะเทือนวงการฟุตบอลในโลกนี้พอสมควรนะ ถ้าเกิดยื่นจริงๆนะ โดยจะขอยื่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมในฟุตบอลโลกปี สองพันสี่สิบหก หรือ ยี่สิบเอ็ด ปีข้างหน้านะครับ โดยการประชุมครั้งนี้นะครับก็บรรลุข้อตกลงนะครับ โดยจะมีการยื่นเสนอชื่อนะครับ ประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ แล้วก็ออสเตรเลียนะครับ ทั้งหมด หก ชาติ เป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดฟุตบอลโลกปี สองพันสี่สิบหก ซึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วตอนแรกผมก็ตกใจนะว่าทำไมมีโครงการแบบนี้ขึ้นมาได้นะ นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเกิดมีการจัดฟุตบอลโลกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกไกลอย่างเราจริงๆอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าเอเชียสุดมาทางแปซิฟิกเนี่ย ตัดบนเนี่ยก็เป็น เอเชียตะวันออกครับ ตัดล่างลงมาก็เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งครั้งนี้ก็มีโอกาสนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของชาติในภูมิภาคนี้นะครับ จะร่วมมาจัดฟุตบอลโลก ซึ่งก็อีกยาวนานพอสมควรครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะ การจัดครั้งนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเคยเป็นเจ้าภาพร่วมกับเกาหลี แล้วตอนนี้เนี่ยทั้งสองชาติเนี่ย ญี่ปุ่นเป็นหัวหอกนำออกมาเลยครับ ในการที่จะดึงไทย อินโด มาเลเซีย และสิงคโปร์ ออสเตรเลียเนี่ย มาร่วมกันจัดฟุตบอลโลกโดยที่ไม่มีเกาหลีนะครับ ถ้าจัดแบบนี้เนี่ยทุกชาติที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย ออสเตรเลีย สิงคโปร์ มาเล อินโด ไทยเนี่ย รวมทั้งญี่ปุ่นก็เป็นทีมที่จะได้แข่งฟุตบอลโลกทันทีครับ โดยไม่ต้องไปคัดเลือกนะ ถือว่าเป็นเจ้าภาพ และก็คงมีการวิเคราะห์พอสมควรแล้วครับ ว่าทีม ดังกล่าวประเทศดังกล่าวเนี่ยมีสนามนะครับ มี การจัดการแข่งขันเพียงพอแต่นะครับ ก็มีการท้วงติงมาในเรื่องระยะทางนะ จากออสเตรเลียไปญี่ปุ่นนะครับ คือ ถ้าจัดสายการแข่งขันจริงๆก็ต้องประเมินเรื่องการเดินทางเรื่องระยะเวลาพอสมควรครับเพราะว่ามันไม่ได้ใกล้กันนะ นะครับประเทศที่เอ่ยมาเนี่ย แต่คิดว่านะถ้าจะทำจริงๆก็คงจะได้ในการจัดสายการแข่งขันที่ต้องระมัดระวังหน่อย นะครับก็ถือว่าเป็นยุคใหม่นะของฟุตบอลโลกมีเจ้าภาพร่วมหลายชาติทำให้โอกาสของเจ้าภาพเหล่านี้นะมีโอกาสได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้ไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยคือ เรื่องสำคัญคือทำไมไม่มีชื่อของเกาหลีอยู่ด้วย <laughs> เป็นเป็นเป็นความตั้งใจหรือเปล่า นะครับ พอดีผมผมไปเจอข่าวอีกข่าวหนึ่งนะ คือที่ผมเคยพูดเมื่อเดือนที่แล้วนะเรื่อง เอ่อทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเรียกตัวนักเตะทีมชาติชุดใหญ่ของเขานะในทัวร์นาเมนต์หลัก เมเจอร์ของฟีฟ่าอย่างชิงแชมป์ชาติเอเชียและฟุตบอลโลกเนี่ย เขาจะใช้นักเตะจากยุโรปของเขาใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใช้นักเตะภายในเขาแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับ เขาก็มีการแข่งขันเหมือน เอ เอฟ เอฟ บ้านเราเหมือนกันคือเขาจะแข่งขัน อี เอฟ เอฟ นะครับลักษณะว่าเป็น เอเชียตะวันออกนะครับเขาจะแข่งกับพวกเนี่ยแหละครับไต้หวันแข่งกับพวก เกาหลีแข่งกับจีนพวกนี้ครับ คืออยู่โซนบนเราอะนะครับของเรามันอยู่โซนล่างก็เป็น เอ เอฟ เอฟ ไป นะครับก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ของเขาก็เอเชียตะวันออก การแข่งขันในโซนเอเชียเนี่ย ที่ในภูมิภาคเราเนี่ย ที่เป็นส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาจะใช้นักเตะจากเจลีกครับ ภายในเขา เป็นทีมชาติญี่ปุ่นคล้ายๆทีมชาติชุด B เขานั่นแหละ แต่ชุด A เขาจะเก็บไว้สำหรับฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก และ สองพันสามสิบ ซึ่งเขาเตรียมไว้แล้วสองชุด ซึ่งชุดนะครับทีมชาติญี่ปุ่นที่จะไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมีนักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเขาดึงซูเปอร์สตาร์เขาในไทยลีกขึ้นมาเพียงไม่กี่คน นะครับโดยมีปริมาณประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และเขาเตรียมอีกทีมหนึ่งครับสำหรับไปฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ แล้วเรียบร้อย โดยการใช้นักเตะอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีไม่เกินเนี่ย นะครับเขาใช้นักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย หรือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เขาจะใช้นักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือทีม A ของเขา ทีมชาติชุดใหญ่ของเขาจริงแล้วใช้นักเตะภายในเพียง สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านจำไว้เลยนะว่าญี่ปุ่นก็ทำแบบนี้ ส่วนที่ผมกำลังจะกล่าวถึงเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลนะครับชิงแชมป์เอเชียตะวันออก คล้ายๆกับ เอ เอฟ เอฟ บ้านเรา ในทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ เอฟ บ้านเขาเนี่ย อี เอฟ เอฟ เนี่ย เขาให้โอกาสนักเตะภายในมารวมตัวกันคล้ายๆกับทีมชาติไทยเรานี่แหละ นะครับในการแข่งขันภายในภูมิภาค ดังนั้นผมจึงเรียกว่าทีมญี่ปุ่นชุด B นะครับ แต่ปรากฏว่านะมันเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับฟุตบอลโลกอ่ะที่เขาจะขอเป็นเจ้าภาพปี สองพันสี่สิบหกอ่ะ มันเกี่ยวกันสิครับเพราะว่าเพราะว่านัดที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อหลายวันที่แล้วเนี่ย ญี่ปุ่นชุด บี เขาเนี่ยสามารถเอาชนะเกาหลีได้ในฟุตบอลชิงแชมป์ตะวันออกเอเชียตะวันออกอ่ะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ปรากฏว่าครับทางเกาหลีเนี่ย มีความรู้สึกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะทิ้งเขาไป คล้ายๆว่าจะเหนือกว่าเขาทุกอย่างแล้ว นะครับไปฟุตบอลโลกเหมือนกัน แต่ผลงานต่างๆของญี่ปุ่น รู้สึกว่าจะดีกว่าเขา ในการเจอกับทีมระดับโลกและ ญี่ปุ่นยังเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียอยู่ นะครับในขณะที่เกาหลีเนี่ยตกมาเป็นระดับสามระดับสี่ เฉียดเฉียดที่จะโดนออสเตรเลียเนี่ยแซงอยู่เรื่อย นะครับดังนั้นนะครับทางสมาคมฟุตบอลของเกาหลีจึงมีความรู้สึกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นพัฒนาเร็วกว่าเขา ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมบอกไว้เลยครับว่า ญี่ปุ่นเขามีพีระมิดสองยอดมีวงกลมครอบครัวฟุตบอล ที่สำคัญที่สุดเลยนะเขามีธรรมนูญฟุตบอลคือ Japan Way จุดนี้เป็นจุด จุดเด็ดขาดในการเอาชนะเกาหลี นะครับ สิ่งที่ผมพูดตอนนี้แหละ นะครับผมผมจะเล่าให้เพื่อนฟังใครไม่ฟังช่องบคินไม่รู้เรื่องครับ เขามี Core Trinity สี่ข้อ เขาแยกขาดทีมชาติชุดใหญ่เขาออกจากเยาวชนภายใน ท่านรู้ไหมครับว่าเกาหลีเกาหลีพูดว่ายังไง ถ้าเรามาดูสำรวจทีมชาติเกาหลีแล้วเนี่ย เขาจะมีปริมาณนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ สามสิบ นักเตะในยุโรปในลีกใหญ่ บวกเข้ากับนักเตะภายในคือคือเขายังงมอยู่กับการ พัฒนาภายในลักษณะที่ปั้นนักเตะภายในเขาขึ้นมามากพอสมควร นะครับไม่ว่าจากจากสโมสรใหญ่ๆเขาในประเทศ หรือทีมยูต่างๆเขายังใช้ระบบยูส่งต่อขึ้น และดึงซูเปอร์สตาร์จากลีกยุโรปมาเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นล่ำเป็นสันเลยครับดึงนักเตะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากยุโรปอ่ะ คือเขาใช้คอคอคอเทนิตี้ข้อที่หนึ่งคือเขาแยกขาดทีมชาติชุดใหญ่เขา ออกจากทีมเยาวชนเขาอย่างสิ้นเชิง แล้วเขาใช้นะครับทีมภายในของเขาอ่ะ ที่เป็นนักเตะภายในของเขาเจลีกอ่ะมาแข่งเอเชียตะวันออกเท่านั้น และเขาใช้นักเตะจากยุโรป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับนักเตะเกรด เอ ภายในของเขาแค่ สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาใช้ตรงนี้เขารู้ว่าการผสมคล้ายๆเรา เอ่อเรา mix ผสมเข้ากันเนี่ยมันจะ มันจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ในการที่ไปสู้กับชาวโลกได้ทำให้ผลงานในระดับโลกระดับเอเชียของญี่ปุ่นเหนือกว่ากว่าเกาหลี และไม่เพียงเท่านั้นนะมันสิ่งที่มันทำให้เกาหลีตกใจคือ ทีมภายในของญี่ปุ่น สามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีได้ ตรงนี้แหละครับเกาหลีแทนที่ว่าจะไปมองโครงสร้าง Core Trinity ของญี่ปุ่นเขาไม่มองครับ เกาหลีกลับมองว่าญี่ปุ่นพัฒนาเยาวชนได้ดีกว่าเรา เราต้องเน้นการพัฒนาเยาวชนเพิ่มขึ้นอีก เพื่อจะเอาชนะเกาหลีญี่ปุ่นให้ได้ เกาหลีเกาหลีคิดคล้ายๆเราเลยตอนเนี้ย นะครับมีข่าวๆออกมานะ ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังและสิ่งที่มันเข้มข้น คือการนะครับยื่นขอเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันสี่สิบหก ของญี่ปุ่น ในการประชุมกันระหว่างเอสมาคมฟุตบอลเอเชียตะวันออกและ สมาคมฟุตบอลนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้เนี่ย ญี่ปุ่นเสนอชื่อเจ้าภาพมานะครับมีไทยมาเลอินโดสิงคโปร์ออสเตรเลียและญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีชื่อเกาหลีครับ นี่คือสงครามเอเชียตะวันออกอย่างแท้จริงในโลกของฟุตบอลนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราเป็นคนไทยเราจะคิดยังไง นะครับมองสองประเด็นเนี่ย ประเด็นแรกนะ การประชุมครั้งนี้นะครับ ของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อี เอฟ เอฟ และ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย เขารวมตัวกันเพื่อจะไปขอเป็นเจ้าภาพ ในอีก ยี่สิบเอ็ด ปีข้างหน้าเจ้าภาพฟุตบอลโลกซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว แต่ชื่อสองชาติที่ไม่มีในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ ผมคิดว่าเป็นประเด็นแน่คือไม่มีชื่อของจีนและไม่มีชื่อของเกาหลีซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญของของญี่ปุ่น นะครับ ตรงจุดนี้แหละครับที่ที่ผมอยากชี้ให้เห็นว่านี่ว่านี่คือสงครามลูกหนังนะครับ และประเด็นที่สองที่ผมพูดถึงเกาหลี ที่มีมุมมองว่าทีมภายในของญี่ปุ่นเนี่ยทีมชาติชุดบีของญี่ปุ่นสามารถเอาชนะเขาได้เนี่ย แทนที่เขาจะมอง continuity นะครับดูโครงสร้างว่าทำไมญี่ปุ่นถึงสามารถเอาชนะเกาหลีได้อย่างขาดลอย ทั้งเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียและไปฟุตบอลโลกมีผลงานได้ดีกว่า ผมบอกไว้เลยเกาหลีก็ยังมองไม่เห็นสิ่งที่ญี่ปุ่นทำ นะครับ ถ้าท่านฟังที่ผมพูดดีๆแล้วท่านจะเห็นเลยว่าญี่ปุ่นเขาใช้นักเตะ ของเขาเนี่ยภายในเนี่ยไปยุโรปให้ได้ และเขาดึงนักเตะที่จากสโมสรดีที่สุดจากในยุโรปของเขาอ่ะ กลับมาเป็นทีมชาติชุด A ของเขาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ และเขาใช้เพียงนักเตะในประเทศหรือในเจลีกเขาเนี่ย ที่เป็นสตาร์ในเจลีกพูดง่ายๆว่ารวมรวมสตาร์เจลีกอะพูดง่ายๆ คือนักเตะญี่ปุ่นภายในประเทศเขามาแข่งเนี่ย ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันออก เขาสามารถไปเอาชนะเกาหลีได้ เกาหลีเนี่ยคิดว่าญี่ปุ่นพัฒนาเยาวชนดีกว่าเขา นะครับเขามองไปมุมนั้น และศักดิ์ศรีของเกาหลีไม่มีทางจะทำแบบญี่ปุ่น เขาก็จะใช้นักเตะของเขาครึ่งหนึ่งที่ไปอยู่ในประเทศ และเรียกซูเปอร์สตาร์อย่างซนเฮืองมินอีคังยิน นักเตะจากลีกเยอรมันบ้างนี่แหละเข้ามาแล้วแต่ระยะ เขาไม่ปักหมุดเหมือนญี่ปุ่นที่จะต้องเอานักเตะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากยุโรป เขาไม่ทำเป็นล่ำเป็นสันเหมือนญี่ปุ่นทำให้ตอนนี้เกาหลีสู้ไม่ได้ท่านเห็นหรือยังครับ ว่าสิ่งแตกต่างในการคิดนี่มันต่างกันตรงไหนและความดื้อรั้น นะครับไม่ยอมใช้วิจารณญาณในการตรึกตรองว่าประเทศที่เขาได้ที่อันดับหนึ่งของเอเชียอย่างญี่ปุ่นทำไมชาติที่อยู่บนเกาะมีรูปร่างไม่ได้เล็กเอ่อไม่ได้ใหญ่เลยนะมีรูปร่างเล็ก ที่ตัวเล็กกว่าอิหร่านตัวเล็กกว่าอิรัก นะครับและความแข็งแรงก็จะสู้เกาหลีไม่ได้ด้วยซ้ำไปโสมขาวนี่มีชื่อเสียงมาแต่ไหนแต่ไรทำไมเป็นที่หนึ่งของเอเชียได้ เขาไม่ได้ใช้พละกำลังครับเขาไม่ได้ใช้รูปร่างแต่เขาใช้สมอง เขาใช้กลยุทธ์เขาใช้นะครับแผนการใช้ยุทธศาสตร์ที่ถูกต้อง ในการที่ทำให้ฟุตบอลของเขาสามารถเอาชนะฟุตบอลในโลกนี้ได้เพราะอะไรครับ เพราะเขามีหมุดหมายหรือเป้าหมายในการเป็นแชมป์โลกไงครับ เขากล้าประกาศ การกล้าประกาศว่าจะเป็นแชมป์โลกหรือชัวถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ย มันทำให้เขาต้องมานั่งนึกว่าเขาจะต้องทำไงที่จะเอาชนะยุโรปเอาชนะ ทีมทุกทีมในภูมิภาคเอเชียได้ สิ่งที่เขาทำตอนนี้นะเขาสำเร็จแล้วในการเอาชนะทุกชาติในเอเชียได้คือเขาเบอร์หนึ่งของเอเชียจริงๆ ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำได้จริงๆ แต่สิ่งที่เขาประกาศมันทำให้เขาต้องมานั่งตรึกตรองว่าทำยังไงเขาจะสามารถโค่นทีมอย่างสเปนนะ โค่นทีมอย่างทีมอย่างเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์เบลเยียมเขาต้องโค่นให้หมด และโค่นอเมริกาใต้ให้ได้จากบราซิลอาร์เจนตินาชิลี นะครับแล้วก็ต้องจัดการแอฟริกาให้ได้ โดยที่เขาต้องสามารถชนะชาติชั้นเยี่ยมเหล่านี้บนโลกใบนี้ให้ได้ทุกชาติ นี่คือสิ่งที่บังคับให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องดำเนินนะครับ กลยุทธ์ในการส่งนักเตะเขาเนี่ยออกต่างประเทศ มันทำให้ยกระดับฟุตบอลเยาวชนเขาขึ้นด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่บังตาทุกชาติเพราะทุกชาติไม่รู้จัก Quaternity สี่ข้อก็คือการแยกทีมชาติชุดใหญ่ออกจากเยาวชนอย่างชัดเจน และพัฒนาเยาวชนเขาไปปิดความ หมายของการพัฒนาเยาวชนภายภายในเขาไว้ ข้อเป็นข้อตายของ Quaternity เนี่ยคือการปิดจุดประสงค์ในการสร้างเยาวชนเขาไว้ เกาหลีนะครับก็ยังงงอยู่นะจะสร้างเยาวชนขึ้นชุดใหญ่เหมือนกันกับเรานี่แหละพอๆกันแหละครับ เพียงแต่ว่าเกาหลีเขาถึกเขาอึดเฉยๆเขาอึดกว่าเราเขาถึกกว่าเรา และนักเตะเขามีสตาร์ไปอยู่ในยุโรปเยอะ มันทำให้เกาหลีเขาอยู่ในอันดับสามอันดับสี่ทำไมเกาหลีแซงอิหร่านไม่ได้สักที แล้วญี่ปุ่นทำไมสามารถชนะเหนืออิหร่านได้ในอันดับของเอเชีย เพราะญี่ปุ่นเขาปิด Quaternity ข้อที่หนึ่งเขาไม่ปิดเปิดให้ดูเลย ทีมชาติเขาแข็งแกร่งแต่ข้อที่สองเขาปิดไว้คือ การสร้างเยาวชนของเขา passion เด็กเขาเนี่ยจะไปยุโรปอย่างเดียวเลย เด็กเขาที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยออกจากสโมสรในเจลีกแล้วเนี่ยเขาจะขายตัวไปญี่ปุ่นขายตัวไปยุโรปทันทีเลย เขาสร้าง วินัยและสร้าง passion ในการเป็นนักเตะระดับสากลในระดับอินเตอร์ให้กับเด็กเขาทุกคน นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมบอกเลยครับไอ้ตัวนี้แหละมันชนะกันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนครับว่าทำไมญี่ปุ่นถึงชนะเกาหลี ถ้าเราเป็นประเทศไทยถ้าเรานึกออกถ้าเรารู้และรีบทำทีมโปรทันที ในข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองของ Quaternity เนี่ย ข้อที่หนึ่ง Quaternity คือสร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีสุดดึงมาเลยครับเอราวันเกเรเย่ดึงมาเลยครับเฟลิกซ์พาสเค ดึงมาให้เยอะที่สุด มารวมเข้ากับนะครับนักเตะอย่างแบงค์นักเตะอย่างนิโก้ที่ติดทีมชาติแล้ว โจนาธานเข็มดีนะรวมกับพี่เจ รวมกับเจ้าเช็ครวมกับเบนเดวิดที่บ้านเรากันธนวัฒน์เนี่ย ดึงมาเลยครับ นี่นี่คือก้าวแรกในการทำข้อหนึ่งคอร์สตี้ข้อที่สอง เยาวชนเนี่ยอย่าไปดูเกาหลีเป็นตัวอย่าง อย่าไปดูเกาหลีเป็นตัวอย่างเกาหลีเนี่ยประเภทเอาแรงสู้นะจะดึงเยาวชนขึ้นชุดใหญ่อย่างเดียวเลย ดูญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างครับ เยาวชนเขานู่นนะครับนู่นไปอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วครับ ไปอยู่พรีเมียร์ลีกแล้วไปอยู่ลีกเอิงครับมีนามิโนะ นะครับคูโบะอย่างนี้ครับ ไปอยู่กันโชซิริอาไปอยู่บูเดสลีกาเต็มยุโรปไปหมด แล้วเขาก็ดึงนักเตะเหล่านั้นน่ะกลับมาติดทีมชาติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูตรงนี้ครับข้อที่สอง และและข้อที่สองทำยังไงเด็กที่อยากจะไปยุโรป เขาก็จะดูทีมชุดใหญ่เป็นหลักสิครับ ต้นแบบอ่ะ เขาเห็นทีมชุดใหญ่เห็นไหมครับอินโดแข่งวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะคุยเรื่องอินโดนะวันนี้เสมอมาเลยเดี๋ยวเราคุยกันคลิปหน้า นะครับ อินโดเนี่ยทุกวันนี้ยูยี่สิบสามเขาเล่นเหมือนชุดใหญ่เขาแล้วนะ ถ้าท่านดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับว่าชุดใหญ่ของเขาเป็นฮอลแลนด์ทั้งทีมมันสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กในประเทศเขาและต่อไปท่าน ท่านฟังคำพูดผมไม่ดีนะ เยาวชนอินโดจะได้ไปค้าแข่งอยู่ในในยุโรปมากขึ้นท่านรอดูกันแล้วกัน และปรากฏการณ์ที่ผมเห็นในวันนี้คือแม้ฟุตบอลยูยี่สิบสามแข่งเนี่ย ผู้คนของอินโดมาแน่นสนามไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนทุกนัด ไม่มีทางครับที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะอะไรครับเพราะแรงกระตุ้นจากทีมโปรเขา ท่านเห็นหรือไม่ครับว่าฟุตบอลอินโดนีเซียมันเจริญขึ้น แฟนบอลเขานิยมมากขึ้นมันเกิดแรงเหวี่ยงทางด้านมุมบวก เพราะอะไรครับเพราะเขาสร้างทีมโปร เขาเขาจะโอนตัวเรื่องของเขาแต่เราไม่โอนตัวเราดึงเฟลิกซ์พาร์เคนะดึงสกอตคอนเซเบิลนะครับดึงพิรวัตรฟินบาวดึงเอราวันการิเย่ดึงซินวาแม็กเซสมาได้แล้วครับ เพราะว่าเราจะไปไปไปดูต้นแบบในดูญี่ปุ่นนี่ครับที่เขาประสบความสำเร็จ ผมอธิบายให้ฟังและสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเสียดายคนมาฟัง คลิปผมไม่เยอะนะผมอยากให้ฟังสักหมื่นสองหมื่นคน ไม่ใช่อยากจะได้ยอดวิวหรืออยากจะได้ตังค์อยากจะเปิดตาให้ท่านรู้เรื่อง อย่าสับสนเพราะการสับสนมันเสียเวลาครับ เกาหลีหลงทางอยู่ตอนนี้นะผมบอกไว้เลยนะทำไมเกาหลีได้อันดับสามอันดับสี่เอเชียเพราะยังหลงทางอยู่ ยังยังออกข่าวมาว่าญี่ปุ่นพัฒนาเยาวชนดีมาก ทำให้เราสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ <laughs> เขาจะมาบอกทำไมล่ะครับคอคอเทอร์นิตี้ข้อหนึ่ง ทำทีมโปรเอานักเตะจากยุโรปมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ข้อที่สองพัฒนาเยาวชนโดยสร้าง passion ให้เด็กอยากจะไปแข่งในลีกยุโรปหรือลีกสูงสุดของโลกอ่ะเขาไม่บอกหรอกครับ เขาไม่บอกหรอก เขาไม่ได้มางมโขงอยู่ในประเทศเขาอะนะครับ และข้อที่สามการผลิตโค้ชต่างๆเนี่ยเขาอัปเดตทุกปีเหมือนกับไอ้โค้ชนี่ผมไม่ห่วงหรอกโค้ชเราใช้ได้เก่ง เรามีโค้ช Pro License และเรายังสามารถนำโค้ชต่างประเทศมาได้ แต่หน้าที่ในการผลิตโค้ชผมคิดว่าสมาคมไม่ขาดตกบกพร่องหรอกนะครับ A license Pro license C license เนี่ยมีมาเรื่อยๆครับ B license นะไม่เป็นประเด็นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอแนะคือ ให้ทุนนะครับครูพละทั่วประเทศ หรือจัดการอบรมฟรีให้ license ท่านด้วยนะครับเชิดชูเกียรติครูพละด้วยครับผมเป็นนักกีฬานักเรียนตั้งแต่สมัยมัธยม ผมมีครูพละที่ผมรักหลายคนนะทั้งทั้งผมเล่นวอลเลย์บอลเล่นตะกร้อและเล่นฟุตบอลเนี่ยนะครับอย่างมากครูพละผมก็จบวิทยาลัยพละมา หรือเป็นนักกีฬาเก่าจบวิทยาลัยพละมา ยังยังไม่เห็นโค้ชในโรงเรียนมัธยมระดับจังหวัดนะผมเรียนอันดับหนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งของจังหวัดเนี่ยโรงเรียนมัธยมระดับจังหวัดเนี่ยยังไม่เห็นโค้ชนะที่มี license นะนะครับที่เป็นครูพละมากมายหรือแทบจะไม่มีเลย ถ้าเราทำตรงนี้ได้นี่แหละครับคือ grassroots ที่ท่านต้องทำอ่ะในการพัฒนาในข้อสองและ passion หนึ่งที่ต้องมอบให้กับครูพละหรือโค้ชทุกท่านคือผลิตนักเตะให้เป็นนักเตะอาชีพมุ่งตรงสู่ยุโรปให้ได้ มันจะนำเงินนำทองมาให้สโมสรในไทยเราด้วยในการขายตัว และมันจะทำให้ฟุตบอลเราเจริญขึ้น ข้อสองมีหลักอยู่ตรงนี้นะ ผมถึงยังไม่พูดข้อสองเพราะแค่ข้อที่หนึ่งแฟนบอลไทยก็งงกันแล้ว ผมขอพูดข้อหนึ่งก่อน และข้อสุดท้ายคือข้อสี่ที่ผมกำลังพูดตอนนี้คือการสร้างครอบครัวฟุตบอลคือทัศนคติที่ตรงและถูกต้อง สิ่งที่ทำให้เกาหลียังตามไม่ทันญี่ปุ่นตามเท่าไหร่ก็ไม่ทันทั้งที่ตัวเองอ่ะไปฟุตบอลโลกก่อนก่อนญี่ปุ่น เพราะเกาหลีไม่มีการสร้างทัศนคติในครอบครัวฟุตบอลที่เข้าใจฟุตบอลอย่างถ่องแท้ ตอนนี้ผมกำลังพูดเรื่องสำคัญที่สุด ที่จะทำให้ทีมไทยขึ้นสู่ระดับเอเชียให้ท่านฟังนะครับ หวังว่าท่านจะจับประเด็นผมได้ในคลิปนี้ ข้อที่หนึ่งสร้างทีมชาติชุดใหญ่ผมสรุปเป็นสั้นเลยดึงนักเตะจากยุโรปมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และนักเตะยุโรปของเราไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งหรือไม่ลูกครึ่ง นักเตะจากไทยจากสโมสรไทยหรือไม่ไม่รู้ แต่เขาขอให้มาจากทีมจากสโมสรใหญ่ในยุโรปที่มีโปรไฟล์ดีๆเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับนักเตะนะครับระดับเอเชียของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ ถ้าคุณทำได้ตรงนี้เนี่ยกุศลผลบุญของท่านนะจะดลบันดาลให้ท่านได้ไปฟุตบอลโลก ข้อที่สอง continuity ข้อที่สองผลิตเยาวชนนะครับส่งเสริมเยาวชนให้ดีที่สุด พัฒนาเยาวชนได้เงินมาจากข้อหนึ่งมาทำไทยลีกเยาวชนครับ มีการจัดลีกเยาวชนทุกระดับชั้น มีการจัดลีกมหาลัยได้ยิ่งดีครับทำให้ได้หลายๆลีกเลยเยาวชนเนี่ยและผลิตเยาวชนมุ่งตรงขึ้นสู่ทีมสโมสรและอาชีพอย่างเข้มข้น ข้อที่สาม ของเราโค้ชเรามันดีแล้วนะครับในประเทศเราแต่ขอเพิ่มเติมนะโค้ชตามโรงเรียนนะให้ให้ทั่วประเทศ ไปถึงโรงเรียนมัธยมในอำเภอนะครับ ไปถึงโรงเรียนมัธยมในตำบลต่างๆตำบลใหญ่ๆทุกวันนี้หลายตำบลมี การขยายการศึกษาถึงระดับมัธยมแล้วนะครับ ต้องมีครับต้องมี license ต้องมีการอบรมที่ทันสมัยข้อที่สี่ นะครับ ครอบครัวฟุตบอลนะ grassroots คนนะครับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลรวมทั้งแฟนบอลเนี่ย จะต้องมีทัศนคติเดียวกันใน Core Trinity สี่ข้อที่ผมพูดนี่แหละคือธรรมนูญฟุตบอล ในภาพรวม ถ้าทำได้ตรงนี้นะครับเราจะเหมือนญี่ปุ่นทันที เกาหลีไม่รู้เรื่องก็ช่างเขาเวียดนามไม่รู้เรื่องก็ช่างเขาประเทศไหนไม่รู้เรื่องช่างเขาแต่ช้างศึกเราต้องรู้เรื่อง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดนะ นะในช่วงนี้เนี่ย อาจจะเป็นการ ฟุตบอลเราซบเซาก็ได้ ทำให้นะครับสิ่งที่ผมพูดผมเหนื่อยมาก ผมอยากให้ข้อความสำคัญเหล่านี้เนี่ย นะครับเมื่อก่อนมียอดวิวหลักหมื่นหลักอะไรพวกนี้ผมอยากให้มีคนฟังเยอะๆ เพราะเรื่องนี้สำคัญมากถ้ามีคนรู้เรื่องนี้เป็นแสนคนในบ้านเราเรายกระดับทีมไทยขึ้นสู่ระดับเอเชียได้ทันทีครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติบางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโปเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติบางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร